สวัสดีครับพี่โอนิติเทพโอเคนิติเทพครับคลิปนี้พี่โอยังคงอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินเช่นเดียวกับคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้หลบซ่อนอยู่เหมือนกับในซอกในหลืบเหมือนคลิปที่แล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาค่ำแล้วแล้วคนที่ดูหนัง พวกพักนี้เป็นอะไรไม่รู้น้อยมากน้อยจนถึงขนาดว่าเมเจอร์เขาจัดโปรโมชั่น Movie Day 3 วันรวดจันทร์อังคารพุธนะครับ ซึ่งพี่โอไปดูตามโรงสาขาต่างๆ คนก็น้อย แล้วพอมาวันนี้เนี่ยคนก็น้อยอีกดูสิ ดูสิแต่เราโอ้โหโล่งไปหมดเลย มันขนาดว่าโล่งขนาดพี่โอทำคลิปได้ง่ายๆเลยนะไม่ต้องหันดูทางโน้นนะทางนี้ไกลกว่า ก็นั่งอยู่หน้าโรง8นะครับเมเจอร์รัชโยธินซึ่งฉายภาพยนตร์เรื่องที่จะคุยกันนี้แหละ ชื่อเรื่องว่าคิริเอะหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คิริเอะภาษาญี่ปุ่น Kyrie no Uta นะครับคิริเอะที่เป็นชื่อคนเราก็ คนที่ชอบดูหนังญี่ปุ่น คนที่ชอบฟังภาษาญี่ปุ่น หรือว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะชอบดูหนังญี่ปุ่นอยู่แล้ว และเรื่องนี้มันจะมีคำศัพท์ต่างๆ ที่พี่โอว่าคนที่เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นในระดับหนึ่งก็น่าจะชอบ แล้วมันเป็นเหมือนเป็นลักษณะเฉพาะของชุนจินะครับชุนจินะไม่ใช่อุนจิอุนจินี่ Shunji Iwai พี่โอเคยเรียกผิดเป็นชินจิอุวาอินะครับก็พูดชื่อนามสกุลสลับผวนกันซะงั้น เราเคยชมผลงานของเขามาแล้ว 2 เรื่อง คนทั่วไปได้ชม 2 เรื่อง คนที่มีความสามารถมากหน่อยก็อาจจะได้ชมมากกว่านั้นนะครับ ก็คือ All About Lily Chou Chou นี่เขามีชื่อบอกไว้ข้างล่าง All About Lily Chou Chou กับเรื่อง Last Letter ที่จริงมีเรื่อง Love Letter ด้วยแต่พี่โอไม่ได้ดูนะครับ พี่โอได้ดู Last ไม่ได้ดู Love ซึ่งสหมงคลฟิล์มที่นำเข้าภาพยนตร์ของชุนจิทั้ง 3 เรื่องเนี่ยเขาก็เอามานำกลับมาฉายให้ดูต่อเนื่องกันตอนต้นเดือน ประมาณวันที่ 4 เรื่องAll About Lily Chou Chou นะครับ ตอนนี้รู้สึกจะว่าจะยังอยู่เลยมั้ง แล้วก็ส่วน Last Letter เนี่ย ชูชูนี่เป็นหนังปี 2001 นะครับ ถึงปีนี้ก็ 23 ปีแล้ว คลาสสิกมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้คะแนนสูงสุดของชุนจิ คือได้ประมาณ 7.5 เต็ม 10 โดยเฉลี่ย ส่วนเรื่องที่แล้วซึ่งฉายแค่พารากอนกับรัชโยธินที่เอากลับมาฉายใหม่นะ คือ Last Letter ฉายแค่วันละรอบ 2 รอบเท่านั้น คนดูน้อยกว่า คะแนนก็น้อยกว่าด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะได้ 6.9 เต็ม 10 โดยเฉลี่ย ซึ่งก็เป็นหนังที่ดูง่ายเบาสบายกว่าลิลี่ชูชูเยอะลิลี่ชูชูนั้นออกแนวดราม่า แล้วก็เดินเรื่องที่มันไม่ใช่จุดจบของดราม่าที่เศร้าอ่ะคือถึงจะไม่ happy ending มันก็พี่โอว่ามันหนักกว่านั้นมันไปทาง tragedy คือโศกนาฏกรรมเลยทีเดียวนะครับ เรื่องจบแบบคนดูตายดูแล้วดิ่ง เป็นหนังโปรดของน้องการซิทูซีเลยนะครับ ซึ่งพี่โอก็ยังเกรงใจ แล้วเพิ่งรู้ตัวตอนนี้แหละ ตอนที่ดู Last Letter ซึ่ง Last Letter พี่โอไม่ได้ทำคลิปซ้ำเพราะว่าพี่โอทำคลิปไปแล้วในปี 2000 Last Letter เป็นหนังปี 2000 นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราได้ดูที่พูดถึง อันนั้นออกแนวดราม่าโรแมนติก แล้วก็ค่อนข้าง comedy พี่โอว่ามันออกจะแนว rom-com มากกว่า ถึงจะมีความเศร้าความสูญเสียในเรื่อง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำร้ายจิตใจของคนดู มันยังทำให้คนดูรู้สึกเต็มอิ่มมีความสุขด้วยซ้ำไม่เหมือนชูชูนะครับ ซึ่งทุกวันนี้พี่โอก็ยังไม่กล้ารีวิว แต่ว่าพอมาพูดถึงเรื่องนี้พี่โอรอพูดถึงเรื่องนี้เสร็จแล้วพี่โอก็จะได้เอาลิลลี่ชูชูมาพูดเทียบนะครับ ทั้ง 3 เรื่องนี้พี่โอให้คะแนนใกล้เคียงกันอยู่ที่ 7 ที่ 8 เท่าๆกัน ใกล้ๆกัน แล้วก็ถือว่าชุนจิเขา จะพูดว่ามาตรฐานเดิมมาตรฐาน เดียวกัน ก็ว่าได้นะครับ คือความชอบคือผลงานของเขาที่ทำให้คนดูรู้สึกเนี่ย คนที่เป็นแฟนคลับของเขาติดตามเข้ามาเรื่องสองเรื่อง แล้วมาดูเรื่องนี้พี่โอก็ว่าก็ชอบได้เหมือนกัน แต่ก็จะรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่สามารถทำหนังได้หลายรูปแบบนะครับ อย่างเรื่องนี้มันออกแนว พี่โอว่ามันก็ค่อนข้าง romantic comedy คือ ความเป็นดราม่าของเรื่องนี้มันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เราเครียด มัน ทำให้เราผ่อนคลายมากกว่าเรื่อง Last Letter ซึ่งมันอันนั้นเจาะจงว่ามันเป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องของคนที่ตายไปแล้ว แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ไม่ได้อะไรอาวรณ์กับคนที่ตายไปนะครับ ถึงแม้ว่านางเอกบอกว่าจะใช้ชื่อคิริเอะเหมือนชื่อพี่สาวที่อาจจะตายหรืออาจ ในเรื่องเขาไม่ได้บอกนะว่าตายหรือหาตัวไม่เจอนะครับ ก็เรื่องนี้มันก็กินใจพี่โอหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะต้องพูดถึงเรื่องนี้แล้วล่ะเพราะว่าพี่โอกินเวลาคลิปนี้มามากแล้ว Kyrie no Uta บทเพลงของคิริเอะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งคนนี้ซึ่ง ในโปสเตอร์นี้มี 4 คนนะครับ ซึ่ง 4 คนนี้เป็นตัวเด่นจริงๆแล้วก็เด่นคิริเอะคนเดียว เพราะว่าคิริเอะเป็นตัวเดินเรื่อง เป็นปกติหนังของชุนจิเนี่ยเขากล่าวถึงช่วงเวลา ยาวนานลากยาวมาประมาณ 20 ปีช่วงชีวิตของคนคนหนึ่ง เติบโตจนถึงจุดจบของเรื่องราวนะครับ แต่ว่าหนังของชุนจิเนี่ยมันไม่จัดเป็น พี่โอรู้สึกพี่โอพูดไปเองนะ คนอื่นเขาอาจจะคิดว่ามันคือ coming of age แต่ว่าพี่โอไม่เห็นว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่าพี่โอเห็นว่าหนังประเภท coming of age เนี่ยมันควรจะมีพัฒนาการของตัวละคร แต่อย่าง แล้วมันควรจะเป็นพัฒนาการไปในทางที่ดีนะไม่ใช่ <laughs> พัฒนาการในทางที่แย่ลงคือตอนจบกลายเป็นฆาตกรแบบบางเรื่องก็พี่โอว่ามันไม่ใช่หนังที่ให้อะไรที่ดีกับผู้ชมนะครับกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไรไม่บอกนะแต่พูดถึงคิริเอะดีกว่า Kyrie no Uta หรือบทเพลงของคิริเอะเนี่ยเอาตั้งแต่ชื่อที่พี่โอบอกว่าคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นก็น่าจะชอบในเรื่องเขายังมีถามว่าคิริเอะแปลว่าอะไรอย่างเรารู้จักคำว่าคิเรอิที่แปลว่าสวยใช่ไหมครับคิเรอิสวยแต่คีเรบ้านเราแปลว่าไม่สวยนะครับก็ไปหาคำตอบในเรื่องมันยังมีชื่อแปลกๆอย่างคนชื่อนาบิดาเมะนามิดะนี่เรารู้ว่าเป็นน้ำตานะนาบิดาเมะก็แปลกดีเขาเอาคำญี่ปุ่นมาเล่นซึ่งคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นถึงจะได้รับอรรถรสนี้และต้องดูเป็นแบบซาวด์แทร็กซึ่งพี่โอว่าคงไม่มีพากย์ไทยนะเรื่องนี้เพราะว่าคนดูน้อยแล้วก็ฉายจำกัดโรงนะครับพี่โอยังต้องมาที่รัชโยธินเลยขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับก็ นางเอกเป็นโรคประหลาดคือชอบร้องเพลงแต่เสียงของเธอเนี่ย แหบพร่าซึ่งอันนี้พี่โอเข้าใจได้หลายๆคนเอาว่าแปลกว่าคนอะไรได้แต่ร้องเพลง แต่ว่าพูดไม่ได้พูดไม่มีเสียงก็อันนี้ถ้าเราได้ดูหนังของมาเวลเธอคงเป็นมนุษย์ต่างดาวชาวดาวเดียวกับพักซอจุนนะครับเพราะว่าดาวนั้นเขาก็ไม่พูดเหมือนกันพูดไม่ได้ได้แต่ร้องเพลงเหมือนกันเธอคงเป็นลูกครึ่งของดาวนั้นกับบนโลกเพราะว่ายังพอที่จะพูดได้หน่อยๆนะครับแต่ถ้าเอาความจริงก็คือ เสียงเวลาพูดเนี่ยมันอยู่แค่นี้เองแต่เสียงในเวลาร้องเพลงเนี่ยมันลึกมันใช้พลังต่างกันมีจุดกำเนิดเสียงต่างกันนะครับเหมือนอย่างอันนี้พี่โอไม่ได้ร้องเพลงไม่เก่งก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นหรอกเอาเวลาเราเล่นละครเนี่ยละครเวทีเราก็ไม่ได้ใช้เสียงระดับนี้อันนี้เสียงมันอยู่แค่นี้เองนะครับแต่ในละครเวทีนี่เราไม่ต้องใช้ไมค์เลยเรา แล้วมันก็ต้องปากกว้างๆอ่ะเวลาเธอร้องเพลงเธอคือไอนะดีเอ็นนะครับนักแสดง พี่โอรู้สึกว่าเพลงและเสียงร้องลักษณะความเพลงของเธอเนี่ยมันเหมือน อลานิส มอริเซตเหมือนนักร้องนำโฟนันบลอนซึ่งจะต้องร้องเปล่งพลังแล้วก็ทำปากกว้างๆซึ่งมันทำให้ พลังเนี่ยมัน โดนผู้ชมได้อรรถรสมากๆออกแนว Alternative Folk Rock อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเธอเล่นเป็นวงข้างถนนก็เป็น เหมือนเป็นศิลปินประเภท street band เป็น alternative ชนิดหนึ่งเป็นอินดี้ชนิดหนึ่งว่างั้นแหละแต่ว่าหนังของชุนจิเขาไม่ได้เป็นอินดี้นะใครๆบอกว่าหนังชุนจิเป็นอินดี้พี่โอว่าหนังของเขาก็เป็น production เป็นหนังที่มีขอบเขตสเกลใหญ่เขาใช้คำว่าสเกลใช่ไหม ใหญ่แต่วิธีการดำเนินเรื่องเนี่ยเขาพยายามจะทำเป็นอินดี้อย่างเรื่องชูชูเนี่ยพยายามมากเลยอันนั้นก็ขัดใจพี่โอในส่วนนั้นแต่ชูชูถูกใจพี่โอในส่วนอื่นนะครับเรื่องนี้ดูเป็นภาพยนตร์ สบายๆเพราะว่าตัว คิริเอะ คนนี้นะครับคนที่ใส่ชุดน้ำเงินที่จริงเนี่ยถ้าพี่โอรู้ว่านางเอกใส่ชุดน้ำเงินพี่โอจะได้ใส่ชุดน้ำเงินมานะ เขาเป็นคนคิดบวกคือเขาอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นถึงแม้ว่าเขาจะสูญเสียนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนคิดบวกตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากขนาดไหนเขาก็ยิ้มแล้วก็แบบว่ามีไมตรีให้คนรอบข้างแล้วก็เหมือนว่าใครๆอยู่ใกล้เขามันก็มีความสุขอย่างเช่นอิโกะเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาชีวิตแต่ก็ ถูกใจกับคิริเอะถึงขนาด ใกล้ชิดสนิทสนมกันส่วนคนนี้ครับเป็นพระเอกนี่อันนี้บทบาทสำคัญมากอันนี้ตรงนี้พี่โอ spoil ไม่ได้เลยว่าเขามีความผูกพันกับคิริเอะอย่างไรคิริเอะในเรื่องนี้หมายถึงคนสองคนนะคนหนึ่งก็คือตัวพี่สาวอีกคนหนึ่งก็คือตัวน้องสาวนะครับส่วนนั้นเป็นครูก็น่าจะเป็นดาราใหญ่ซึ่งบทไม่ได้เยอะแต่ว่ามาขึ้นโปสเตอร์ด้วยแสดงว่าสำคัญ เป็นนักแสดงสำคัญแต่ว่าเนื้อเรื่องบทของเธอสำคัญไม่สำคัญอันนี้ต้องไปดูในเรื่องเองนะครับและความผูกพันของแต่ละคนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรก็หนังก็จะตัดสลับไปสลับมาทำให้เรางงได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่โอว่าถ้าเรา ดื่มด่ำติดกับ ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะคลี่คลายไปเองเรื่อยๆว่า เหตุการณ์ไหนมันเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นหลังเพราะว่าหนังบางทีไม่รู้ว่าขึ้นป้ายหรือเปล่ารู้สึกจะไม่ได้ขึ้นนะว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนนะครับก็บอกแค่คร่าวๆว่าช่วงเวลาปี 2011 ที่คิริเอะยังเด็กแล้วก็ช่วง ที่คิริเอะได้พบกับหนุ่มคนนี้นะครับช่วงโตแล้วในเมืองเดิม 2018 และก็ช่วงเวลาปัจจุบันคือ 2022-23 อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้พี่โอชอบเรื่องนี้มากก็คือเรื่องราวของเหตุการณ์แผ่นดินไหว ปกติแล้วพี่โอเป็นคนแพ้เรื่องแบบนี้เกิดสถานการณ์แผ่นดินไหวสึนามิทีไรเนี่ยพี่โอจะรักหนังเรื่องนั้นมากๆเลยอย่างเรื่อง สึนามิภูเก็ต เอ๊ะอะไรนะสึนามิภูเก็ต Invisible ชื่อภาษา อังกฤษว่าอะไรลืมไปแล้วครับไม่เป็นไร <laughs> ก็ข้ามไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปค้นนะครับ search Google เอาก็ได้ เหตุสถานการณ์เรื่องนี้ ก็โดนพี่โอเพราะมันมีความรู้สึกว่า ประทับใจแต่หนังก็ไม่ได้ทำให้เราถึงขั้นเสียน้ำตาอะไรมากมายเพราะหนังออกแนวเบาสมองสบายดูสบายๆนะครับเพลงในเรื่องก็เพราะแต่ว่าไม่ได้จัดเป็น musical นะว่าเป็นเพลงที่ ตัวละครร้องเพราะเป็นนักดนตรีในเรื่องไม่ใช่ว่าร้องไปเต้นไปในสถานการณ์ปกติแบบหนังอินเดียนะครับก็ไม่ถือว่าเป็น musical แต่เพลงเยอะกว่า musical แหละก็คือเพลงทั้งเรื่องเพราะว่านางเอก พูดไม่ค่อยได้แต่ร้องเพลงแทนไงร้องเพลงได้ ก็ สิ่งที่ประทับใจพี่โอก็มี ประมาณนี้นะครับ ส่วนความที่เนื้อหาเบาสบายก็เลยทำให้คะแนนของเรื่องนี้ก็อยู่ในระดับเบาสบายเหมือนกัน คิดว่าน่าจะซีเรียสกว่านี้ น่าจะเดินเรื่องให้มันโดนกว่านี้คือ ถ้าเป็นภาษาของนักวิจารณ์คนอื่นๆ เขาก็อาจจะบอกว่ามันไม่สุดสักทางอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้เรื่องนี้ชอบเรื่องนี้อยู่ที่ 7 เต็ม 10 ครับ สรุปว่าสัปดาห์นี้พี่โอชอบหนังไทย 2 เรื่องมากกว่าหนังต่างชาติ 2 เรื่องอ้อ มีความเชื่อมโยงกันเมื่อกี้นี้พี่โอพูดถึง ปีศาจ ของเรื่องลิฟต์ซ่อนผีเป็นปีศาจชั้นต่ำอยู่ชั้น 5 ใช่ไหมและปีศาจหม่อมอยู่ชั้นสูงชั้น 14 ครับ ส่วนเรื่องนี้ความเชื่อมโยงก็คือว่ามันอีกี้เหมือนกันครับ นางเอกของ Chinatown Cha Cha ก็ชื่อกี้ และนางเอกเรื่องนี้ก็กี้ไงกี้คิริเอะครับ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปปิดคลิปที่หน้ากี้ดีกว่า นี่ครับกี้ บ๊ายบายครับ